สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เก้าเก้า นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเป็นเอกเอกชัยคำแก้วนะครับและวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับคุณผู้ชมเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะครับและวันนี้กิจกรรมและก็ภารกิจที่ผมได้รับมอบหมายนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังมากๆนะครับที่ติดต่อประสานงานไม่ว่าจะเป็นที่พักเอ่ยที่กินแล้วก็ติดต่อทุกอย่างนะครับที่จะพารายการ เก้าเก้า แล้วก็ทีมงานนะครับมาทำกิจกรรม ซึ่งวันนี้นะครับกิจกรรมที่เราจะไปทำนะครับพร้อมกันกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังนะครับเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะครับติดตามให้ได้กับ เก้าเก้า นะคุณผู้ชมที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่นั่งเรือจากเกาะหลีเป๊ะมาตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะอดังนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะครับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยผู้คนและก็เป็นจิตอาสานะครับกับที่เข้ามาร่วมโครงการของรักเลป่าฟ้าสตูลครั้งที่ สิบสี่ นะครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เราจะไปร่วมกิจกรรมในวันนี้กันนะครับเราจะไปสัมภาษณ์ผู้หลักผู้ใหญ่กันว่าโครงการนี้มีที่ไปที่มายังไงนะครับติดตามให้ได้กับ เก้าเก้า คุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมนั่งเรือจากเกาะอาดังมานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะหินงามและที่สำคัญที่สุดวันนี้ต้องได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลนะครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านนายกครับก่อนอื่นรบกวนท่านนายกแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงครับ
ครับกับผมนายสำริด เลียงประสิทธิ์ครับ
ครับผม
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลครับผม
ครับผมและก่อนอื่นนะครับเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังถึงโครงการนี้เลยครับรักษ์เลป่าฟ้าสตูลครั้งที่สิบสี่ท่านนายกครับเล่าที่ไปที่มาของโครงการนี้ให้ฟังนิดนึงครับว่าเป็นไปยังไงมาครับ
ครับ ครับผม เอ่อ โครงการนี้นะครับเดิมทีเนี่ย ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย
ครับผม
เกิดขึ้นจากความคิดริเริ่มของมัคคุเทศก์
อ่าฮะ
นะครับในพื้นที่
ครับผม
มีแนวคิดว่า เมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย สตูลเราเนี่ย เวลาเป็น high season เนี่ยจะเป็นอยู่ประมาณหกเดือน
อ่าครับ
นะครับตั้งแต่พฤศจิกาไปจนถึงพฤษภาโดยประมาณนะครับ
จนถึง ครับผม
กลุ่ม มัคคุเทศก์เนี่ยก็คิดว่า ในช่วงมรสุมเนี่ย
อ่าฮะครับ
คลื่นลมจะซัดขยะ นะครับเป็นขวดแก้วเป็นกระป๋องเป็น
อืม
กล่องโฟม
อ่าฮะ
นะครับหรือขวดน้ำพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ
ครับผมครับ
จากฝั่งหรือจากที่ไหนในทะเลเข้ามาติดอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ อืมฮึอืมฮึ อ่าอ่าครับผม
ทำให้แหล่งท่องเที่ยวของสตูลเราดูไม่เรียบร้อยไม่สวยงาม
อ่าใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีความคิดว่าน่าจะตั้งเป็นกลุ่มจิตอาสาขึ้นมาเพื่อ
อืม
มาจัดเก็บขยะทำความสะอาด
ครับผม
เพื่อต้อนรับฤดูการท่องเที่ยว นะครับ
อืม
ก็มีการจัดขึ้นมาเรื่อยนะครับ จนถึงครั้งที่แปดเนี่ย
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลเนี่ย
ครับผม
ก็ได้ มาเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการจนมาถึงครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สิบสี่นะครับ
อ๋อ ครับผม
หลังๆเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าเรา นำจิตอาสา ถึงเจ็ดร้อยคน นะครับจากบนฝั่งนะครับซึ่ง
ครับ
จะลงเรือมา กินนอนอยู่ใน บริเวณหลีเป๊ะอาดังแล้วก็เกาะบริวารเนี่ย
อ๋อครับผม
สามวันสองคืน
อือฮึ
นะครับ ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน
อืมครับผม
นะครับจิตอาสาหลังๆเนี่ยเราก็พยายามปรับปรุงรูปแบบแล้วก็พยายามพัฒนา
ครับผม
ลักษณะกิจกรรมนะครับ หลังๆเนี่ยเรามีการดำน้ำ
ครับ
เอาเชิญนักดำน้ำมาเข้ากลุ่มเพื่อนำนักดำน้ำเนี่ยลงไปเก็บขยะใต้ท้องทะเล
อือฮึ อ๋อคือไม่ไม่ใช่เฉพาะบนฝั่ง
นะครับซึ่ง ไม่ใช่บนฝั่งอย่างเดียวแล้ว
อ๋อครับผม
คือคือผมขอเรียนอย่างนี้ว่า ทำไมต้องไปเก็บขยะใต้ท้องทะเลไปเก็บยังไงตรงไหน
อ่าฮะ
บริเวณจุดดำน้ำดูปะการังนะครับ
ครับผม
มันมีหลากหลายจุดเป็นสิบสิบจุด
อือฮึ
รอบรอบหลีเป๊ะเนี่ย
ครับ
พอช่วงฤดู high season เนี่ยบางทีนักท่องเที่ยวเนี่ยจะทิ้ง
อืม
ขยะบ้างหรือบางทีเรือประมงเนี่ยทิ้งอวนทิ้งอะไรลงไปบ้างนะครับเชือกบ้างอะไรบ้างทำนองนี้
ครับ ครับ ครับผม
ทำให้ปกคลุมอยู่ไปเกะกะอยู่กับปะการังนะครับทำให้ปะการังเนี่ย
อืม
อาจจะการเจริญเติบโตน้อยลงเลยอะไรจากนั้นก็ครับก็ก็ก็เลยต้องมีการเก็บพวกนี้ขึ้นมานะครับก็ก็มีนักดำน้ำซึ่งปีนี้เนี่ยประมาณ
อ๋อช้าลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับครับ อืม
สี่ห้าสิบคนนะครับ
ครับผม
ก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ครบนะครับก็ ดำน้ำตามจุดต่างๆที่ที่เห็นว่าเขาจะมีการสำรวจกันก่อนนะครับว่าตรงไหนอะไรยังไงนะครับซึ่ง
ครับผม
ปัจจุบันนี้ผมอยากจะเรียนว่าเรามีกลุ่มอนุรักษ์
อือฮึ
ซึ่งผู้ประกอบการหลีเป๊ะนะครับกับนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
เอ่อ Trust Hero เนี่ยเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ ทุกวันจันทร์นะครับ
ครับผม
เขาจะมีการออกเรือ
อ่าฮะ
นะครับตามเกาะแก่งต่างๆปีนี้เนี่ยเข้าใจว่าหินงามเนี่ยขยะน่าจะไม่เยอะนะครับเพราะว่า
อ่าฮะครับ
Trust Hero เนี่ยเขามาทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับวันก่อนเนี่ย
อืม
เอ่อก่อนมีการนำคณะจิตอาสาเจ็ดร้อยคนลงมาเนี่ยผมก็ได้มาประชุมหารือ
ครับ อ่า
นะครับเอ่อเขาบอกว่า ปีนี้เนี่ยเขาอยากจะให้ จิตอาสาชุดรักเลป่าฟ้าสตูลของอบจเนี่ย
ครับผม
ลงไปเก็บขยะที่เกาะไข่เพราะว่าทางนี้เกาะไข่กับกับหินงามเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลกัน
อ๋อ อ๋อครับผม
นะครับกับหลีเป๊ะนี่มันไกลกันมันเรือมันไม่สะดวกก็เมื่อวานเนี่ยเราก็ได้นำจิตอาสาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ครับ ครับผม
นะครับขึ้นไปเก็บขยะที่ ซุ้มประตูหินที่เกาะไข่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับวันนี้ กิจกรรม มาหินงามนะครับ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม
อือฮึ
นะครับเพราะเรือใหญ่เรามาเรามาสามลำ
ครับผม
ลำแรกเนี่ยประมาณสี่ร้อยคนเนี่ยจะไปที่อ่าวเรือใบ
อืม
นะครับจะไปเก็บขยะที่อ่าวเรือใบ
ครับ
แล้วอีกสองลำเนี่ยก็จะไปที่เกาะยาง
ครับ
ด้านหน้ากับด้านหลัง
อือฮึ
แยกกันคนละกลุ่ม นะครับ เสร็จจากชุดสามชุดนี้แล้วเราก็จะไปขึ้นที่หาดทรายขาวเกาะราวี
ครับผม
นะครับ ไปเก็บขยะไปทานข้าวเที่ยงที่นั่น
อ่าฮะ
นะครับแล้วรอบบ่ายวันนี้ครับ ประมาณบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงเนี่ย
ครับ
เราจะทำ หลีเป๊ะ Big Cleaning Day หมายความว่าจิตอาสาทั้งเจ็ดร้อยคนนะครับเราจะรวมกับชาวเกาะปีนี้ทุกปีเนี่ยชาวเกาะไม่ค่อยได้มาร่วมกับเรา
อืม ครับผม อ๋อ ครับครับ
ปีนี้เราจะรณรงค์ให้ชาวเกาะทั้งประมาณเอ่อเกือบ สองพัน คนหรือ สองพันกว่าคนรวมนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ครับผม อืม
เข้ามารณรงค์กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบบ่ายเนี่ยผมเข้าใจว่าเราน่าจะมีกลุ่มคนทั้งหมดประมาณเกือบ สามพัน คน
อืมครับผม
นะครับที่จะ หมายความว่า แค่ขยะบนหลีเป๊ะที่เป็นจุดอับอะไรต่างๆออกมาให้หมด นะครับ
เหมือนเป็นการทำความสะอาดแล้วก็ล้างบ้านล้างหลีเป๊ะทั้งทั้งเกาะเลย
ครับ ครับล้างบ้านล้างเมืองเพื่อเพื่อต้อนรับ
ครับผม
นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาใหม่ในปีนี้ครับ
อ่าฮะ ครับผมท่านนายกครับถามนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าผมสนใจหรืออยากจะเข้าร่วมเป็นจิตอาสาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จะต้องสมัครหรือจะต้องมาดำเนินการยังไงบ้างครับ
เอ่อปกติผมอยากจะเรียนว่าเจ็ดร้อยคนเนี่ยนะครับเราแบ่งกลุ่มเป้าหมายมาเป็นสาม
ครับ
สามกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกเนี่ยเราเรียกว่าจิตอาสารับเชิญ
อ่าฮะครับ อ่าฮะอ๋อ
คือพวกนักดำน้ำพวกทีมงานสตาฟพวกมัคคุเทศก์ที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่แนะนำ
ครับผมครับ
นะครับชมรมวิทยุสมัครเล่น
อือฮึ
พยาบาลอะไรพวกนี้เนี่ยชุดนี้รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของอบจด้วยเนี่ยปีนี้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน
ครับผม อ่า ครับผม
นะครับ ส่วนที่เหลืออีกประมาณห้าร้อยสามสิบคนเนี่ยก็จะเป็นจิตอาสาทั่วไปเราใช้คำว่าอย่างนั้น
ครับ ครับผม
เราแบ่งโควต้า
อ
เราแบ่งอือกมาเป็นสองล็อกล็อกหนึ่งเป็นจิตอาสาจากต่างจังหวัด
ม
อีกล็อกหนึ่งเป็นจิตอาสาภายในจังหวัด
อ๋อ ครับผม
นะครับก็ปีนี้ต่างจังหวัดประมาณสามร้อยคนนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นภายในจังหวัดนะครับ
อืม ครับผม
ลักษณะการรับสมัครเนี่ยเราก็ต่างจังหวัดเนี่ยเราให้สมัครทางอินเทอร์เน็ต
ครับ อ๋อครับ
นะครับ ปรากฏว่าปีนี้เนี่ย ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีครับ
เปิดรับสมัคร
เปิดรับสมัครล้นครับ
โอ้เต็มเลย
คือ คนที่จะไปเนี่ย
อร่อยซ่าสดชื่นสุขกันทั้งบ้านต้องโค้ก
บ้านนี้มีความสุขนะ
เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่พักเบรกไปกับรายการ เก้าเก้า นะครับตอนนี้ผมอยู่ด้วย เลาะแวดล้อมไปด้วยสาวๆที่มีจิตอาสานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนใครก็ได้สักคนหนึ่งตัวแทนมาจากไหนกันครับ
มาจากจังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลามาจากไหนครับ
สตูลค่ะ
สตูลมาจากไหนครับ
สตูล
สตูล
ยะลา
ยะลา
สตูลค่ะสตูลเหมือนกัน
สตูล โอ้โหมาจากแบบบริเวณที่ไม่ใช่ในพื้นที่ก็เยอะแยะนะครับ เล่าให้ฟังนิดนึงว่าโครงการเนี้ครับมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับหรือว่ามาบ่อยหรือมายังไงครับผม ใครก็ได้สักคนหนึ่ง
มาเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหมเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างกับการที่มาได้มาช่วยอนุรักษ์แล้วก็มาช่วยเนี่ยครับดูแลรักษาธรรมชาติ ในครั้งนี้ครับ
ก็รู้รู้สึกดีที่เรามีส่วนร่วมในการ อนุรักษ์ธรรมชาติกับ
ครับผม
ทุกๆคนแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้เรามีความรู้สึกดีที่ได้มาช่วยในครั้งนี้
อือฮึ ครับผมประทับใจอะไรกับทะเลหรือเปล่าหรือชอบส่วนตัวไหมครับ
ปกติคือบ้านอยู่ใกล้ทะเลอยู่แล้วแต่ว่าก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยค่ะทะเล
อ่าฮะ อ่าฮะครับผม โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่แหละครับจิตอาสานะครับระหว่างที่เราบันทึกเทปอยู่นะครับวันนี้แดดไม่ร้อนนะครับแต่ฝนตก แต่จิตอาสานะครับไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหนักยังไงเราก็ยังเป็นจิตอาสา โอเคนะครับงั้นขอให้โชคดีกับการทำกิจกรรมดีๆแล้วก็ขอให้เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศต่อไปขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชมภาพบรรยากาศที่ผมพาคุณผู้ชมมาฝากคุณผู้ชมนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่เราได้ไปร่วมกิจกรรมจิตอาสากันนะครับและที่สำคัญที่สุดกับโครงการนี้แล้วคุณผู้ชมรักเลรักป่ารักฟ้าสตูลครั้งที่สิบสี่ครับคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลและก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังและก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีในการติดต่อประสานงานในการติดต่อประสานงานที่พักเอ่ยที่ทำกิจกรรมต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับในวันนี้นะครับกับรายการเก้าเก้าและที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยครับเสื้อผ้าสวยๆจากร้านกวางวินเทจนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ล็อก ดี สิบแปด นะครับตลาดเปิดท้ายกรีนเวย์นั่นเองนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใครสนใจนะครับสามารถไปดูสินค้าได้นะครับตาม ไอ ดี ด้านล่างเลยครับคุณผู้ชมและที่สำคัญที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับฝากคุณผู้ชมไว้เลยแล้วกันนะครับว่าผมย้ำในรายการเก้าเก้าประจำว่าเวลาที่คุณผู้ชมไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับสิ่งสำคัญที่สุดอยากให้คุณผู้ชมนะครับอนุรักษ์ธรรมชาติที่เขาเป็นแบบเดิมไว้แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีโอกาสเห็นขยะเห็นเศษลูกอมหรือว่าขยะอะไรก็ตามแต่นะครับก็ช่วยกันเก็บนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าสถานที่แห่งนั้นก็จะเป็นสถานที่สวยแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราได้ไปเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับคุณผู้ชมฝากไว้แล้วกันวันนี้ผมขออนุญาตทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศที่นี่เลยครับคุณผู้ชมทะเลที่หลีเป๊ะนะครับมีโอกาสมาเที่ยวแล้วคุณจะหลงรักที่นี่ครับจังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมเอาละครับไปแล้วนะครับวันนี้รายการเก้าเก้าขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
จิตอาสาเนี่ยนะคะถ้าได้ยินคำคำว่าจิตอาสาเนี่ยอ่า คือการการการที่ไม่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆอะค่ะ
แล้วมีการวันนี้เป็นไงบ้างครับกับกิจกรรมเราเตรียมตัวกันมานานยัง
ก็คือการเตรียมตัวคือไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากแค่อ่าใจพร้อมกายพร้อมเราก็มาได้แล้วอะค่ะ
เห็นขยะเป็นยังไงบ้าง
เห็นขยะในที่นี้ก็คือเยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าอ่า พวกเรามากันเยอะช่วยกันแล้วก็สามัคคีกันขยะก็หมดไปอะค่ะ วันนี้ คือ ก็คือสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะคือที่ชอบ adventure หรือว่าการผจญภัยนะคะคืออยากให้ชักชวนมาอ่า มา อะไรพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็พร้อมที่ จะให้การท่องเที่ยวในประเทศไทยเราเนี่ย เกิดการยอมรับใน ในคนต่างประเทศหรือว่าต้อนรับอาเซียนของเราอะค่ะ
แล้วอยากจะบอกอะไรสำหรับพวกที่ชอบทิ้งขยะ
นะคะสำหรับคนที่ ชอบทิ้งขยะหรือว่า คนที่ไม่เห็นค่าของ ของอะไรนะสถานที่ต่างๆก็อยากให้ ช่วยกันอนุรักษ์และก็ มองเห็นสิ่งรอบรอบข้างเนี่ยเป็นประโยชน์เพราะว่าเราเนี่ยต้องอาศัยธรรมชาติอีกยาวอีกยาวนานนะคะ